ทางด้านเจนสุดาปานโต ดาราสาวหนึ่งในผู้เสียหายค่ะ ที่ถูกทางนานาไรบีนาโกงเงินไป 40 ล้านบาทเลยนะคะ หลังจากที่มีภาพนานากอดกับลูกๆเรียกคะแนนสงสารออกมา ซึ่งใน IG Story ของเจนสุดาก็โพสต์ข้อความบอกว่า เรื่องอะไรก็ตามที่เกิดขึ้นจากการกระทำของคนที่เป็นผู้ใหญ่ แล้วลากเอาเด็กออกมาทำคอนเทนต์ โพสต์ลงโซเชียลมีเดียให้ดูน่าสงสาร มันเป็นการกระทำที่สมควรแล้วหรือไม่ ครอบครัวของผู้ที่เสียหายก็มีโมเมนต์มากมาย ทั้งทุกข์ทั้งเศร้าทั้งเสียใจ ทั้งหมดหนทางแบบนั้นกับครอบครัวเช่นกัน แต่ไม่เคยเอาลงโพสต์เรียกคะแนนสงสารใดๆ ไม่ลากเด็กลงมาปนเปื้อนกับสิ่งเหล่านี้ เรื่องยังไม่ทันจะจบมันเพิ่งจะเริ่มต้น หยุดพฤติกรรมแบบนี้เถอะค่ะ หยุดลากเด็กเข้ามาเพื่อให้คนได้มีอารมณ์ร่วมกับคุณเลย เหยื่อรายอื่นๆ เขาก็มีลูกมีเต้ามีครอบครัวที่น่าเห็นใจเช่นกัน แต่เขาไม่ทำพฤติกรรมแบบคุณ หรือนี่มันเป็นแค่เกมสำหรับคุณ ขณะที่ข้าวโพดค่ะก็เป็นหนึ่งในผู้เสียหายเช่นเดียวกันในแก๊งนางฟ้า ก็ได้แชร์สตอรี่ของเจนสุดาพร้อมเขียนข้อความว่าเรากอดลูกเราและสามีเราร้องไห้มาเป็นเดือนแล้วไม่เคยเอาลงโซเชียล ซึ่งทางเจนนี่เทียนโพสุวรรณก็ได้แชร์สตอรี่ดังกล่าวเช่นกัน พร้อมอีโมจิน้ำตาคลอ ทั้งนี้ศาลอาญาได้พิเคราะห์พยานหลักฐานและความหนักเบาแห่งข้อหาและพฤติการในคดี ประกอบรายงานประเมินความเสี่ยงแล้ว เชื่อว่าผู้ต้องหาน่าจะไม่หลบหนีหรือไปก่อเหตุอันตรายอื่น จึงอนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราวระหว่างสอบสวน โดยตีหลักทรัพย์ประกันในวงเงิน 1 ล้านบาท และมีคำสั่งห้ามเดินทางออกนอกราชอาณาจักร เว้นแต่ได้รับอนุญาตจากศาล โดยให้แจ้งสำนักงานตรวจคนเข้าเมือง และให้แต่งตั้งผู้ให้คำปรึกษาในคลินิกให้คำปรึกษาด้านจิตสังคมของศาลอาญา เป็นผู้กำกับดูแลทำหน้าที่ให้คำปรึกษาตามจำนวนครั้งที่ผู้ให้คำปรึกษาเห็นสมควร โดยทางด้านของนายสุริยันหงส์วิไลโฆษกศาลยุติธรรมอธิบายเพิ่มเติมเกี่ยวกับคำสั่งของศาลอาญาที่ให้แต่งตั้งผู้ให้คำปรึกษาในคลินิกให้คำปรึกษาด้านจิตสังคมของศาลอาญาว่าเป็นผู้กำกับดูแลทำหน้าที่ให้คำปรึกษาแก่ผู้ต้องหาระหว่างที่ได้รับอนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราว ว่าคำสั่งดังกล่าวสืบเนื่องจากศาลอาญาได้พิจารณาแล้วเห็นว่า ในระหว่างที่ได้รับอนุญาตให้ปล่อยชั่วคราว หากผู้ต้องหารายนี้ได้รับคำปรึกษาจากผู้ให้คำปรึกษาด้านจิตสังคม ซึ่งผ่านการอบรมตามหลักสูตรที่สำนักงานศาลยุติธรรมรับรองแล้ว น่าจะเกิดประโยชน์ต่อการเฝ้าระวังการกระทำความผิดซ้ำของผู้ต้องหาให้แก่สังคม ขณะเดียวกันก็จะช่วยดูแลสภาพจิตใจให้แก่ผู้ต้องหาได้ด้วย กล่าวคือผู้ให้คำปรึกษาซึ่งเป็นผู้ที่มีความเชี่ยวชาญทางด้านการให้คำปรึกษา จะเข้าไปช่วยเหลือดูแลผู้ต้องหาที่ได้รับการปล่อยชั่วคราว ซึ่งถือว่ากำลังประสบวิกฤตในชีวิต และอยู่ในสถานการณ์ที่มีความกดดัน ด้วยกระบวนการสัมภาษณ์เพื่อสร้างแรงจูงใจ ให้ผู้ต้องหามีความรู้สึกว่าตนเองไม่โดดเดี่ยวเมื่อเกิดปัญหา ได้ระบายความรู้สึกอารมณ์ความคิด และจินตนาการที่ถูกเก็บกด โดยมีผู้รับฟังที่เข้าใจเห็นอกเห็นใจทำให้ผู้ต้องหารู้สึกผ่อนคลาย สามารถกลับคืนสู่สภาวะสมดุลทางจิตใจในระยะเวลาอันสั้น ซึ่งสิ่งเหล่านี้จะช่วยส่งเสริมให้บุคคลนั้นกลับมาเคารพตนเอง เห็นคุณค่าในตนเองและผู้อื่น ซึ่งเสริมให้เกิดกลไกในการรับมือกับความทุกข์ใจ จนอาจสำนึกในสิ่งที่ตนเองกระทำลงไป และหาทางแก้ไขปัญหาเหล่านั้นได้อย่างถูกต้องเหมาะสม กระบวนการนี้จะเกิดประโยชน์กับทุกฝ่าย ผู้ต้องหาจะฟื้นตัวจากความบอบช้ำได้เร็วขึ้น สำนึกในความผิดและเข้าแก้ไขความผิดพลาดของตนเอง ขณะเดียวกันก็เป็นการเฝ้าระวังความรู้สึกนึกคิดของผู้ต้องหาที่อาจหวนกลับไปกระทำความผิดซ้ำให้แก่สังคมอีกทางหนึ่งด้วย ซึ่งคลินิกให้คำปรึกษาด้านจิตสังคมนี้มีอยู่ที่ศาลยุติธรรมทั่วประเทศ หากศาลพิจารณาตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา 108 วรรค 3 และพระราชบัญญัติมาตรการกำกับและติดตามจับกุมผู้หลบหนีการปล่อยชั่วคราว โดยศาลพุทธศักราช 2560 แล้ว สามารถกำหนดมาตรการให้แก่ผู้ต้องหาหรือจำเลยเข้ารับการปรึกษาด้านจิตสังคม ในระหว่างการปล่อยชั่วคราว โดยคลินิกให้คำปรึกษาด้านจิตสังคมเป็นวิธีการเสริมกำลังเชิงบวก เพื่อดูแลบุคคลที่ศาลจะคืนกลับสู่สังคม ไม่ว่าจะด้วยวิธีการปล่อยชั่วคราว หรือการรอการลงโทษ หรือการรอการกำหนดโทษ หรือผู้ที่พ้นโทษ เพื่อมิให้เกิดความเสี่ยงด้านความปลอดภัยสาธารณะ เพื่อสร้างความมั่นใจให้กับสาธารณะ ผู้เสียหายได้รับการดูแลบาดแผลทางใจ